ชวนทุกคนคุยต่อในคลิปนี้เรื่องคำว่า 放 อะไรเอ่ยสมมติเราดูคำนี้ 放 เนี่ยมันมีความหมายว่าอะไรครับ วางนั่นเอง แต่ถ้าสมมติพูดเป็นคำรวมถึงคำพูดสั้นๆ จะพูดว่าอะไรได้บ้างอ่ะคลิปนี้ไปดูกันครับคนอันแรกถ้าจะพูดถึงเนี่ยก็คงต้องเป็นคำนี้เลยครับ放心吧心แปลว่าใจพวกเราครับทีนี้放心หมายถึงวางใจครับ你放心放心吧หมายถึงวางใจเถอะนะครับ吧หมายถึงเถอะใช่ไหมหรือบางครั้งนะถ้าสมมติยาวขึ้น你放心好了放心好了好แปลว่าดีไงครับ你放心好了วางใจได้เลยครับคือวางใจได้เลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะ放心吧หรือจะบอก放心好了ได้ทั้งคู่เลย ทีนี้ไปดูต่อทุกคนคือมันจะมีอีกคำหนึ่งคือคำว่า放轻松好放轻松เพราะเราเคยไหม คืออยากจะให้ฝ่ายเนี่ยเขา relax relax นะครับคือหมายถึงแบบเฮ้ยเอานะ สบายสบายบางคนก็ตื่นเต้นนะครับโอ๊ยทำตัวไม่ถูกเลยเอานะวางสบายสบายครับ放轻松ไอ้你放轻松放轻松แบบนี้ได้เลยต่อมาเพราะเราเป็นคำง่ายๆครับคือสมมุติว่าเราจะบอกให้เขา วางตรงนี้อ่ะคือเพราะเราครับคือเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่า放แปลว่าวางใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้นี่放这里吧放这里เอาวางไว้ตรงนี้อะวางไว้ตรงนี้แหละเออเนี่ยวางตรงนี้ได้เลย เพราะต่อมาคำนี้ครับ放屁放屁คืออะไรครับ ตดนั่นเองเนี่ยซึ่งเราดูในคำว่า放屁ตัวนี้มันแปลว่าผายลมอะผายลมหรือว่าตดนั่นเองครับแต่ว่าพอเราผมจะบอกอย่างนี้วะนะว่าจริงๆคำนี้คำว่า放屁อะครับยังสามารถสื่อถึงแบบคนที่มันพูดอะไรที่มันแบบโอ้โหพูดมาได้ไงเนี่ยไร้สาระแบบพูดมาในสิ่งที่ไม่ควรพูดเลยบอกไปเลยหนีฟังพี่ซึ่งไม่ได้หมายถึงแบบว่าคุณตดนะหมายถึงแบบคุณพูดอะไรของคุณเนี่ยพูดมาได้ยังไงต่อมาคำสุดท้ายพวกเราก็ของคลิปนี้สั้นๆ เคยไหม ท้อละไม่อยากทำต่อละ ไปครับ放弃เพราะเรา放弃ไม่ใช่ฟังพี่นะเมื่อกี้ฟังพี่ใช่ไหมอันนี้放弃เพราะเราคำว่า放弃ตัวเนี้ยมันหมายถึงแบบ เหมือนแบบ ยอมแล้วอะ放弃ยอมแพ้ครับ เอาละพอละได้แค่ไหนก็เอาเท่านั้นแหละไปดีกว่า ซึ่งพูดเป็นประโยคสั้นๆว่า我放弃了是อะไรอ่ะ我放弃了我放弃了เอาละสั้นๆง่ายๆเลยครับทุกคนครับในคลิปนี้เป็นคำที่ไม่ยากแต่ได้เจอบ่อยในชีวิตประจำวันแน่นอนครับกับเรื่องของว่าฟังเอาละและเช่นเคยนะถ้าสมมติใครอยากจะทราบหรือรู้เรื่องอะไรนะครับคอมเมนต์เอาไว้แล้วก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเอาเรื่องอะไรมาดูกันต่อคลิปนี้ผมไปก่อนละ再见สวัสดีครับ